ฮ่า สนุกจัง นี่นั่นใครน่ะ ฮะคุณป้าคะ
เบอร์แรมจ๊ะทุกๆเช้านะป้าจะต้องไปตลาดละเธอช่วยดูแลลูกน้อยของป้าให้หน่อยได้ไหม 1 hour แค่1 ชั่วโมง ขอบใจมากนะโบรามฝากด้วยอันนี้ด้วย thank you
ทำไงดีนะฉันไม่รู้วิธีดูแลเด็กด้วยสิ นอนซะนะ ร้องทำไม รอแป๊บนะ
Hey, buddy.
กุ๊กกุ๊กกูจะเอ๋ กุ๊กกุ๊กกู เล่นไปนะเด็กน้อย
Miss Polly had a dolly who was sick, sick, sick.
Oh my god.
So she called for the doctor to come quick, quick, quick. The doctor came with his bag and his hat, and he knocked on the door with a rat-a-tat-tat. He looked at the dolly and he shook
เล่นอันนี้ซะนะ
and he said, Miss Polly, put her straight to bed. He wrote on a
ใช่ไปกันไปกัน
นั่นใครน่ะ เดี๋ยวก่อนนะรอแป๊บนะ นั่นใครกันคะ
นี่โบราม โบรามพวกเราออกไปเล่นข้างนอกกันเถอะที่ playground มาเล่นกันเถอะ
ไปก่อนไปก่อน
No no ไม่ได้ ตอนนี้หน้าที่ของฉันคือต้องดูแลเด็กคนนี้ ไว้คราวหน้าไปกัน
เธอกำลังดูแลเด็กอยู่เหรอ แต่เราอยากเล่นกับเธอนี่
ไม่ได้ ไป
เล่นด้วยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ ลาก่อน โอ้ไม่ร้อง ไม่ร้อง ร้องทำไม
Oh my god.
ฉันว่าเด็กน้อยกำลังหิวนะเนี่ย ให้เขากินอะไรหน่อยดีกว่า กำลังมาแล้ว หิวข้าวมากเลยละสิใช่ไหม กินให้อร่อย นึกว่าดูแลเด็กจะง่ายกว่านี้ซะอีก เหนื่อยจังเลย เดี๋ยวพี่สาวช่วยเราเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนนะจ๊ะ กินเยอะเลยสิ ดีขึ้นไหมจ๊ะ
ลูกของฉัน ตายจริงตายจริงเธอดูแลลูกของฉันดีไหมโบรำจ๋า ร้องไห้มั้งไหม
ร้องไห้นิดนึงมั้งนะ
ร้องไห้งั้นเหรอ
แต่ฉันเอานมให้ดื่มแถมยังเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ด้วยนะ
อย่างนั้นหรองั้นฉันก็สบายใจแล้วขอบใจนะโบรำเด็กน้อยขอบใจมากอันนี้ของขวัญทดา
ว้าวดีจังเลยโบรัม
ลาก่อนนะคะคุณป้า
ขอบใจนะครั้งหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะลาก่อน Thank you thank you โบรัม
รีบกลับไปแล้วก็รีบลองอันนี้ดีกว่า